บรรยากาศดีว่ะวันนี้ว่ะ ขายของหน่อยดิ ขายของหน่อย อะไรวะ
มาครับ น้ำยาสูตร
ใครตะโกนเลยวะ เอ้า เออ ทำเอออีก
เขารู้จักพี่แซม
ไม่รู้
น้ำยาสูตรซิลิโคนออยล์
เออ
กันน้ำครับ
เอ้า เช็ดต่อ เอ้า
เดี๋ยวเรา
จะขายของหน่อย
ใช้กันดูครับ
นะ ขายของหน่อยวันนี้
คุณ
ใช้ดีหรือเปล่า
กันน้ำได้ด้วยครับ
เออ เอ้า ถ้าเราเช็ดปุ๊บขี่รถลงน้ำเลยได้ไหม
ได้พี่ โอ้ ได้
บอก
ได้ครับ ได้
แล้วล้อเรามันจะเลอะไหมวะ
ไม่เลอะครับ
จริงบอก
แต่ว่ารถเราขี่ไม่ได้ครับ
เอ็งแกะยากอย่างวะ
ผมปิดตั้งแน่นเลยเมื่อกี้ ใช่ครับ
เออ แน่นจริงวะ ไหน
โอเคครับ เดี๋ยวจะพิสูจน์
เออ พิสูจน์มา เดี๋ยวขายของหน่อย นี่ ใส่ไม่เยอะเนาะ
ใส่ไม่เยอะ
ใส่ไม่เยอะ
หน่อยเดียว
เช็ดได้ทุกล้อเลยใช่ไหม
เช็ดได้ทุกล้อเลยครับ
เออ เนี่ย หน่อยเดียว เนี่ย ดำเลย ดำเมี่ยมเลย เห็นไหม เห็นไหม
เมี่ยมเลยครับ
เห็นไหม
นี่ครับ
เห็นไหม วันนี้บรรยากาศดีจัด เอ้า เช็ดอีก ไม่ต้องใส่ก็เช็ดได้เลย เอ้า อู้ ดูอะ อย่างกับรถใหม่ว่ะ เอ้า เห็นไหม เห็นไหม ยังมี
ยังมีอยู่
เออ
เยอะ ยังเยอะ ใส่ครั้งเดียวอ่ะ
มันสรรพคุณมีอะไรอีก กันเยี่ยวหมาได้ไหม
กันเยี่ยวหมาก็ได้ครับ
โอ้ กันเยี่ยวหมาก็ได้
เวลาหมาเยี่ยวใส่ปุ๊บ มันก็จะไม่ติดยาง
เออ ให้แต่ยางใหม่นี่ปุ๊บ ดูหล่อขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าแต่ยางดำเราดูหล่อขึ้นมาทันทีเลยเนาะ
ดูหล่อขึ้นมาทันทีเลยครับ
เออ ดูอ่ะ
ดูครับ
ดูอ่ะ ว้า ดูอ่ะ
สองล้อ
ดูอ่ะ สองล้อเลยเนาะ
ใช่ครับ
นี่ต้องเช็ดทางนี้ด้วย
นี่
เออ เอาแบบ
สามล้อแล้วนะนี่
เออ สามล้อยังไม่หมดอีกเนาะ
เออ ยังไม่หมดอีกครับ
ดูอ่ะ
ของเขาดีจริงๆครับ
ดูอ่ะ
ต้องสั่งแล้วนะครับ
แบบนี้ต้องซ้ำเนาะ
ครับ แบบนี้ต้องซ้ำครับ ถ้าหมดปุ๊บเราก็ต้อง
สั่งอีก
ซื้อมาเพิ่มอีกครับ
เออ จัดไปครับ
แล้วก็โปรโมทขายไปให้เขาด้วยเลย
เออ จัดไป